ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะ สัตไออะไรนะลอตเตอรี่เก่า ก็วันนี้ก็จะมีลอตเตอรี่เก่า มาเสนอขายให้เนาะก็จะเป็นปี 2532ก็วันนี้ก็จะมี 31 ถึง 37ก็ ตัวนี้ 32 32 มี 2 ใบ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆ พร้อมราคาให้ วันนี้มีมาเสนอขายให้ ไม่แพงไม่แพง ก็ตัวนี้ก็เป็น 38ก็มาเสนอขายให้ในราคาไม่แพง ตัวนี้ 37 37 ตัวนี้ 35ตัวนี้ก็ 35 เนาะ สำหรับลอตเตอรี่เก่าก็ สำหรับคนที่ชื่นชอบสะสม หรืออยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าสมัยก่อนมันเคยมีลอตเตอรี่ขายในราคานี้ ราคาไม่กี่บาท ก็หาชมยากหายาก เพราะส่วนใหญ่ พอซื้อมาไม่ถูกก็ขยำทิ้งแล้วก็ทิ้งไป ก็จะมีพวกเก็บสะสมไม่กี่กลุ่มที่เก็บสะสมอยู่ ก็วันนี้ก็มีมาแบ่งให้ ก็เดี๋ยวขึ้น ภาพชัดๆพร้อม วิธีการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ให้ ก็โอเคมากครับ วันนี้ใครมารับชมก็ขอบคุณมากครับ